เขียวชมพูดูเด่นเป็นสง่า ประกาศศักดาโนนสังวิทยาคาร สถาบันศึกษาวิชาการ อบรมบุตรหลานเยาวชนของไทย เกียรติกอง เรื่องระบือลือชา การกีฬา
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวโนนสังวิทยาคารที่เคารพทุกท่านนะครับ และก็ขอต้อนรับ สำหรับน้องๆที่จะเข้ามาเป็น น้องใหม่ของโนนสังวิทยาคารทุกๆคนนะครับ ที่นี่ก็ขอบอกว่าเป็นบ้านที่อบอุ่นของพวกเรา เป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ให้การศึกษา ให้ความรักให้ความ เอ็นดู เหมือนพวกเราเนี่ยเป็นลูกเป็นหลาน เป็นพี่เป็นน้องที่ออกมาจากรั้วเดียวกันก็คือรั้วโนนสังวิทยาคารสีเขียว ชมพูของพวกเรานะครับ ก็ขอแนะนำตัวเองนะครับ ผมชื่อพลเรือโทอุดมศรีถวัลย์ ศิษย์เก่าโนนสังวิทยาคาร 100% นะครับ เรียนที่โนนสังวิทยาคารแห่งนี้ ถึง6ปีเต็ม ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1จนกระทั่งถึงมัธยมศึกษาปีที่6ก็บอกว่าได้ ประโยชน์หลายๆอย่างจากการศึกษาที่โนนสังวิทยาคาร ทำให้ผมมีวันนี้ได้ก็เพราะได้รับ ความรักความเมตตาจากครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆได้ช่วยกัน อบรมสั่งสอนไม่เฉพาะตัวผมคนเดียวนะครับเพื่อนๆทุกๆคนของโนนสังวิทยาคารนี้ก็ได้ รับความรักความเอ็นดูความเมตตาจากครูบาอาจารย์ หลายๆคนนะครับ ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่ง นายทหารปฏิบัติการพิเศษหน่วยราชการในพระองค์นะครับถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ เป็นราชองครักษ์ในพระองค์ตั้งแต่สำเร็จการศึกษาใหม่ๆก็จะย้อนสู่ อดีตนิดนึงนะครับ ในสมัยอดีตนั้น ตัวกับผมเองก็ เรียนอยู่ที่นี่นะครับบ้านอยู่บ้านหนองเหมิดแอตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ที่บ้านหนองเหมิดแอนี้การเดินทางมาที่โรงเรียนนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งในสมัยก่อนนี่เป็นถนนลูกรัง ต้องปั่นจักรยาน ถ้าหน้าฝนนี่ก็ ผ่าน ตมโคลน เลอะไปหมดขี่จักรยานมา แต่ถ้าเป็น ฤดูร้อนนะครับหน้าร้อนนี่ก็จะมีฝุ่น คลุ้งกระจาย หลังแดงไปหมด ถุงเท้ารองเท้าผมเผ้าต่างๆก็จะแดงไปหมด แต่นั่นก็เป็นความยากลำบาก แต่สมัยก่อนไม่ได้คิดว่ายากลำบากนะแต่คิดว่าเป็นความสนุก ความสนุกสนานความท้าทาย ช่วงที่ผมมาเรียนชั้นม.1 นี่ก็ ไปเรียนที่บ้านโนนศิลา เป็นม.1 ของโนนสังวิทยาคารรุ่นสุดท้าย บ้านโนนศิลานะมีอยู่ชั้นเดียว ส่วนชั้นม.2 3 4 5 6นี่ก็เรียนอยู่ที่ปัจจุบันของพวกเรานี่แหละ เมื่อจบชั้นม.1 ที่โนนศิลา ก็มาต่อชั้นม.2 อาคารก็ยังเป็นอาคารชั่วคราวอยู่ จบชั้นม.2 ก็ต่อม.3 ม.4 ม.5 ม.6 ผมเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ในสาขา วิทย์คณิตนะฮะก็คือโปรแกรมวิทย์คณิต สมัยนั้นก็จะมีอยู่ ห้องหนึ่งก็คือโปรแกรมวิทย์คณิต ห้อง2เนี่ย โปรแกรมเกษตร แล้วก็ห้อง3เนี่ยโปรแกรมพละศึกษา สมัยที่ผมเรียนเนี่ยมีอยู่3ห้อง3โปรแกรม นะม.4 ม.5 ม.6 และเมื่อสำเร็จการศึกษาชั้นม.6 แล้วก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนนายเรือนะครับ จบโรงเรียนนายเรือชั้นสูงสุดก็คือเรียน5ปีเมื่อจบแล้วก็ เข้ามารับราชการ ในกองทัพเรือ แล้วก็โอนย้ายมาอยู่ หน่วยราชการในพระองค์จนปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อพวกเราสอบเข้าโรงเรียนนายเรือได้หรือว่าสอบเข้าโรงเรียนทหารได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จอันสูงสุดของพวกเราแล้วนะครับ เราเด็กบ้านนอกเรียนหนังสืออยู่ที่นี่ ก็ไม่มี คนที่จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมนะครับนอกจากครูบาอาจารย์ที่ให้เราได้นอกจาก